สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะปามาอัปเดตนะคะหลังจากที่ปาชำหน่อโคโลเคเชีย แนนซี่ รีเวนจ์นะคะชำมาได้ 3 สัปดาห์แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะอันนี้ก็คือต้นนี้นะคะนี่ต้นนี้ต้นใหญ่นี้ก็คือส่วนของปลายไหลนะคะและต้นเล็ก 2 ต้นนี้นะคะก็คือส่วนของข้อที่ปาตัดออกมาตัดแยกมาตัวละข้อนะคะเราก็ชำรวมไปในกระถางนะคะถ้าใครยังจำได้คลิปก่อนหน้านี้เนาะเนี่ยแหละค่ะก็ผ่านมา3 สัปดาห์แล้วนะคะก็เห็นไหมคะนี่ สวยงามเลยนะคะขึ้นเป็นต้นมาโตเร็วมากๆเลยนะคะแล้วก็ นี่นะคะ ก็ไม่ยากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะวิธีการชำ โคโลเคเชียไม่ว่าจะเป็นส่วนของปลายไหลหรือจะเป็นส่วนของข้อนะคะนี่นะแข็งแรงแล้วนะคะเนี่ยปาต้องคอยจับกระถางยกหมุน ไม่ให้รากเขาลงดินนะคะ ค่ะในส่วนโคโลเคเชียแนนซี่เนี่ยนะคะเขาเวลาต้นเล็กๆเนี่ยนะคะเวลาใบยังเล็กๆต้นเล็กๆอยู่เนี่ยเขาจะเขียวปีเลยอย่างนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพอโตนะหน้าเขาจะค่อยๆออกมาทีละนิดละนิดนะคะแต่ใช้เวลานานนะที่ทราบมาเนี่ยคือแนนซี่เนี่ยใช้เวลาประมาณ8เดือนเป็นอย่างต่ำเลยทีเดียวนะคะกว่าที่หน้าเขาจะออกขึ้นมาค่อนข้างชัดนะคะกว่าจะสวยปิ้งนะคะดังนั้นก็ใช้ความอดทนในการเลี้ยงเขานิดนึงนะคะแต่ว่าพอโตเต็มฟอร์มเมื่อไหร่นะคะรับรองสวยแน่นอนค่ะ ก็จะมาเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะดินนะคะดินที่ปาใช้ชำก็คือเป็นดินที่ระบายน้ำได้ดีนั่นเองนะคะเราปาลองก้นด้วยกับมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วเนาะแล้วก็ดินเนี่ยใช้ดินถุงเลยนะคะเพราะดินถุงนี่เขามีผสม แกลบดิบเก่า แล้วก็ มูลไส้เดือนนะคะซึ่งมีอินทรีย์วัตถุสูงมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ถ้าเราผสมเองเนี่ยก็จะผสม กับมะพร้าวสับก็ได้นะคะผสมเพอร์ไลท์ก็ได้นะคะถ้าใครมีเพอร์ไลท์ก็ผสมเพอร์ไลท์ไปนะคะเพื่อถ้าว่ากาบมะพร้าวสับเนี่ยมันเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อราได้นะคะ แต่ทีนี้ต้นทุนมันต่ำนะนะคะเพื่อนเราก็ผสม เชื้อราไตรโคเดอร์มาลดนะคะเพื่อกันเชื้อราในดินนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเนาะค่ะเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ